ซากุระกันนะคะ นี่สวยมากเลย
สวัสดีจากญี่ปุ่นค่ะ Mama สรุค่ะ คลิปนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆแล้วก็ทุกคนเลยค่ะ
こっちのこっちこっち。
ไปดูซากุระกันนะคะ ซากุระได้บานแถวบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดินไปนะคะ จากบ้านไป ห้า นาทีค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปไหนกันคะ อายาไปไหนลูกวันนี้ อายาต้องไปคุณหนอ ซากุระกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดินมาเลยนะคะซากุระแรกของปีค่ะ何これ。えーなんで
ตอนนี้เราก็มาถึงสวนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูซากุระกันค่ะ
ซากุระどこลูก
ที่นี่นะคะจะมีซากุระนะคะชื่อว่าพันธุ์
ฮารุมาเอ
Kawazu นะคะพันธุ์นี้นะคะก็จะบานเร็วมากๆค่ะ
สบายบาย สบายบาย
แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ
ฮารุจามาเอลูกมาเอ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ピンク花の桜とあやちゃんこっちลูกเดินไปเลยค่ะอากิเรสวัสดีไหมลูก Mamaちょっとまた来てね。はるちゃん、桜ここ、ここ。きれい。はい。あよ。きれいね。สวยมาก はるちゃん、ここ。こころ。はるここ。あや
ในช่วงวันที่ซากุระบานนะคะ
はるさくら見える？
คนญี่ปุ่นก็ชอบมานั่งปิกนิกนะคะ ใต้ต้นซากุระกันค่ะ หรือเรียกว่า ฮานามินะคะ แบบนี้ค่ะ วันนี้ Mama ก็มานั่งเล่นกับเด็กๆนะคะ เดี๋ยววันหน้านะคะ จะพาไปดูซากุระอีกที่หนึ่งค่ะ จะสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวก็ไปนั่งฮานามิกันด้วยค่ะ
はるちゃん、桜は
ช่วงนี้นะคะ อากาศก็จะดีมากๆเลยค่ะ ถ้าวันไหนอากาศอุ่นขึ้นไวนะคะ ซากุระก็จะบานไวค่ะ เด็กๆก็วิ่งเล่นกันในสวนสนุกเลยนะคะ
ไม่เอาที่จะตัด 大丈夫
จะกี่ปีนะคะ ก็ไม่เคยเบื่อเลยค่ะ ซากุระนะคะ
อ่า ちょっとダメลูก おじいちゃんと取っていいよ。はるちゃん、ジャンプ、ジャンプ、ジャンプ。お、お、お。ハロー、こころ。ハローで。อ่ะยาหอใช่ลูกยาหอยาหออีจังลูกโอ้โหถูกเลย
สวยมากๆค่ะ
<laughs> อ่าเออมิตามิตาลูกอ่าให้ให้ให้วิดีโอวิดีโอตั้งแต่ลูกให้ดอสอสุโกยสุโกยลูกเนี่ยสุโกยที่ไหนเด้อฮีฮารุไปไหนแล้วลูก <laughs> แล้วตอนนี้ไม่รู้ ไอ้นี่ไม่รู้นะ พี่เดี๋ยวไปนั่งกับชิโตะชาชิงกับแม่หน่อยลูก อ่า มีอะไรคะ โอ้นี่จ้าบนายอ เออบนายอ ฮัลโหลดาเมฮัลโหลดาเม ฮัลโหลมาต่อกี้ฮัลโหลดาเมนะยี่มาเนี่ยจิตใจดาเมเนี่ยดอบลูดาเม
Mama.
はいはいあやちゃん。
ด้วยเหรอลูก
วันนี้นะคะ Mama ก็เอาซากุระนะคะสวนแถวบ้านมาฝากทุกคนเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Yama, yama. อะไรเด้